สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC เห็นอะไรไหมนั่นคะ เต็นท์ของเขานะคะทุกคน เต็นท์บ่ เขาเรียกเต็นท์บ่ นี่ค่ะ FC เขาจะมีงานพรุ่งนี้ตรงนี้นะคะ FC ก็เป็นงานของหมู่บ้านเรานั่นแหละที่มาชุมนุมกัน แล้วก็มาเล่นกันมาคุยกันนะทุกคน ว่าเราจะพัฒนาสนามเด็กเล่นตรงนี้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ FC เพราะว่าเราเป็นสนามเด็กเล่นที่เราจ่ายเงินนะคะ FC ให้กับไอ้รัฐบาลมา หรือว่าอำเภอมาตัดหญ้าให้เราเนาะ เราก็จ่ายทุกเดือน เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมาทำความสะอาดนะ และก็ตัดหญ้าเนาะทุกคน แต่เราก็หมู่บ้านของเราก็คือพากันจ่ายเงินนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเราจะมีงานที่เราจะมาคุยกันสังสรรค์กันปิ้งย่างกันนะคะ FC เราก็จะเอาเต็นท์แบบนี้มากางค่ะ เพราะว่ากลัวฝนจะตก เราก็จะอยู่ในเต็นท์ได้เนาะทุกคน และเต็นท์นี้ก็จะทำให้เรานี่ไม่กลัวลมและก็ไม่กลัวฝนนะคะ FC ก็สามารถที่จะหลบแดดหลบฝนในนั้นและหลบลมได้นะคะ ก็จะทำให้เรานี่ไม่หนาวนะคะ FC หรือว่าเวลาลมมาก็จะทำให้เราลมไม่โดนเราเนาะ ถ้าใครร้อนหรือใครหนาวก็เข้าไปหลบในนี้นะคะ FC นี่เขาจะมีในวันพรุ่งนี้และก็มะรืนนี้เนาะ เสาร์อาทิตย์นะ FC เราก็จะมา แล้วก็เครื่องปิ้งย่างเราก็จะเอามาทีหลังนะคะ ตอนที่เรามารวมกันเนาะ ก็งานก็จะเริ่มประมาณสักเที่ยงนะ ก่อนเที่ยงมั้ง คิดว่าประมาณสัก 10 โมงเนาะ เราก็มารวมกันแล้วก็ปิ้งย่างกันตั้งแต่เที่ยงยันไปนู่นเลยค่ะ ไปถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ หรือ 6 โมง เพราะว่าตอนนี้มันก็มืดช้าเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าจะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนพี่ออกมาจากบ้านนี่ก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ 2 ทุ่มนะคะ บ้านพี่ก็อยู่โน่นค่ะนะ นั่นคือบ้านของพี่ค่ะ อยู่นั่น แล้วก็สนามหญ้าก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ถ้ามีแบบนี้ที่บ้านเราก็ดีนะคะ FC เนาะ เพราะว่านี่เท่ากับบ้านหลังหนึ่งเลยนะคะ FC เท่ากับบ้านหลังเล็กๆ เลยนะคะ เราน่าจะมีไว้ที่เมืองไทยเนาะ เอาไว้ขายเนาะ แล้วก็เอา <laughs> อิฐเอาปูนมาก่อทับเนาะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะนอนอยู่ในนั้นสบายๆ เลยนะ เพราะว่าบ้านเราไม่หนาวเนาะ แต่นี่เขาก็เอาไว้เพื่อที่จะ มากันแดดกันลมเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กันฝนนะคะทุกคน เขาไม่ได้ว่ากันหนาวได้นะ แต่ว่าบางคนก็เอาไปทำเป็นกันหนาวได้นะ แล้วก็จะมีพัดลมร้อนเนาะอยู่ข้างใน พี่เคยเห็นอยู่นะ คนที่เขาเอาไปติดกับรถบ้านนะคะ FC เขาก็จะเอาไอ้ผ้าเอาอะไรมากั้นเนาะ แล้วมาทับเนาะทุกคน มาทับตรงนี้นะคะ FC นี่ นี่มาทับตรงนี้นะคะ นี่มันมีเชือกให้อยู่เนาะ นี่ นี่มาทับตรงนี้นะคะ นี่ ทับตรงนี้แล้วก็เขาก็มีพัดลมร้อนเนาะ เขาก็สามารถที่จะนอนอยู่ข้างในได้นะคะ FC นี่ใหญ่โตมากเลยนะคะ FC นี่ก็ประมาณกี่เมตรวะ ถึง 9 เมตรหรือเปล่าอะตรงนี้ 9 เมตรหรือ 8 เมตรนี่ แต่ความหนักมันก็หนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กเนาะทุกคน มันเป็นเหล็กเหมือนนั่งร้านนะคะ แล้วก็กาง แล้วก็เอาผ้าเต็นท์นี่กางเหมือนบ้านเราเลย แต่ว่าเขาก็ทำแบบนี้ขึ้นมานะคะ FC หมาเห่าพี่ค่ะ นี่ค่ะ FC สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ FC นี่ค่ะ นี่ถ้าได้ไปขายบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ เราก็ไม่ต้องไปสร้างบ้านเลยนะคะ FC <laughs> แต่ขโมยเข้าได้นะคะนี่ สวยงามมากค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย